ผมได้สืบทอดมรดกร้อยพันล้าน บทที่ ห้าพันแปดร้อยเก้า เว่ยเลี่ยงจัดการเรื่องห้องพักผู้ป่วยให้กับคนทั้งสามคนด้วยความเรียบร้อยและรวดเร็ว ฮูเลอร์ชีและซูหลันถูกจัดให้อยู่ในวอร์ดผู้ใหญ่ ส่วนจิมมี่น้อยถูกจัดให้อยู่ในวอร์ดเด็ก ภายใต้คำแนะนำของเจ้าหน้าที่ เจมส์สมิธดำเนินขั้นตอนการรับตัวเข้าทดลองทางคลินิกในโรงพยาบาลภายในของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอน ให้แก่ลูกชายของเขาจนเสร็จสิ้นครบถ้วน ในระหว่างดำเนินกระบวนการทั้งหมด เขารู้สึกเหมือนตกอยู่ในความฝันที่เปี่ยมด้วยความสุข เดิมเขาคิดว่าลูกชายของเขาไม่มีโอกาสเข้าร่วมการทดลองทางคลินิกของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนแน่นอนแล้ว ทั้งวันนี้ภรรยาก็เพิ่งปรึกษากับเขาว่าควรจะส่งลูกชายกลับไปรักษาตัวเพื่อใช้เวลาในช่วงสุดท้ายที่สหรัฐอเมริกาดีหรือไม่ แต่กลับไม่คาดคิดว่าเรื่องทุกสิ่งทุกอย่างจะเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันภายในชั่วพริบตา เนื่องจากเขามีความเข้าใจเกี่ยวกับยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วซวนมากกว่าบุคคลทั่วไปมาก ดังนั้นความคิดหนึ่งเดียวของเจมส์สมิธคือ ครั้งนี้ชีวิตลูกชายของเขาถูกช่วยเหลือไว้จริงๆ เขาอดไม่ได้ที่จะคาดเดาด้วยความสงสัยในใจว่าใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวทั้งหมดเหล่านี้ คุณหลินที่ฮูเลอร์ชี้พบโดยบังเอิญ นับเป็นผู้ที่มีความสามารถยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่อย่างแท้จริง เขาตกอยู่ในความคิดที่สับสนชั่วขณะหนึ่ง เมื่อตั้งสติได้ ก็นึกได้ว่ายังต้องรีบโทรแจ้งข่าวให้ภรรยาของเขาทราบโดยเร็วที่สุด ภายในใจของเจมส์สมิธรู้สึกตื่นเต้นและมีความสงสัยมากเสียจนเกือบจะลืมโทรหาภรรยาเพื่อบอกเรื่องสำคัญนี้ให้เธอทราบ ดังนั้นตอนนี้เขาจึงรีบต่อโทรศัพท์ไปหาเธอ เมื่อสายโทรศัพท์ถูกรับอย่างรวดเร็วแทบจะในทันที และก่อนที่เขาจะทันได้พูด เจนนี่ที่รอคอยอย่างกระวนกระวายมาโดยตลอดก็อดใจไว้ไม่ไหว รีบถามเขาทางโทรศัพท์อย่างรีบร้อนว่า เจมส์ สถานการณ์ทางด้านของคุณเป็นอย่างไรบ้าง เจมส์สมิธตอบเธอด้วยความตื่นเต้น จิมมี่ถูกพวกเขารับตัวเข้ารักษาแล้ว ฉันเพิ่งทำขั้นตอนการเข้าร่วมการทดลองทางคลินิกในโรงพยาบาลส่วนตัวภายในจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนเรียบร้อย ตอนนี้จิมมี่กับฉันอยู่ด้วยกันที่นี่ เจนนี่โพล่งออกมาอย่างตื่นเต้น จริงหรือ เจมส์ สิ่งที่คุณพูดเป็นจริงใช่ไหม คุณไม่ได้ล้อฉันเล่นนะ คุณไม่ได้โกหกฉันใช่ไหม เจมส์สมิธเข้าใจความรู้สึกของเธอในเวลานี้เป็นอย่างดี พูดตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่นจริงจัง ที่รักฉันจะล้อเล่นกับคุณในเรื่องสำคัญแบบนี้ได้อย่างไร จิมมี่ตอนนี้นอนอยู่บนเตียงภายในห้องผู้ป่วยของโรงพยาบาล แพทย์สองคนของพวกเขากำลังทำการตรวจจิมมี่อยู่ ขณะที่พูดเขารีบพูดต่อว่า รอสักครู่ ฉันจะส่งวิดีโอคอลให้คุณ ก่อนที่เจนนี่จะทันตอบกลับ เจมส์สมิธก็ตัดสายโทรศัพท์ที่คุยอยู่ เปลี่ยนเป็นวิดีโอคอลไปหาเจนนี่ เจนนี่ก็เชื่อมต่อสายในทันที หลังจากนั้นเธอมองเห็นเจมส์สมิธกำลังวิ่งอย่างรวดเร็ว ไปตามทางเดินภายในพื้นที่ผู้ป่วยผ่านหน้าจอโทรศัพท์มือถือ ทันทีที่เขาเปิดประตูห้องผู้ป่วยของจิมมี่เข้าไป เห็นหมอสองคนกำลังทำการตรวจจิมมี่โดยละเอียด ส่วนเจ้าตัวยังคงนอนหลับไม่รู้สึกตัวใดๆทั้งสิ้น แพทย์ทั้งหมดในที่นี้ล้วนได้รับการคัดเลือกจากจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอน มาจากโรงพยาบาลรักษามะเร็งที่มีชื่อเสียงทั้งสิ้น หน้าที่หลักของพวกเขาที่นี่ไม่ใช่การรักษาผู้ป่วย แต่ใช้ความเป็นมืออาชีพที่สุด เพื่อตรวจสอบผลจากการใช้ยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนของผู้ป่วยแต่ละราย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพก่อนและหลังการรักษาถูกนำมาบันทึกอย่างละเอียด เพื่อแสดงผลการรักษาของผู้ป่วยที่ได้รับยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วน เมื่อเห็นเจมส์สมิธเปิดประตูห้องผู้ป่วยเดินเข้ามา แพทย์หนึ่งในสองคนพูดกับเขาว่า ขอโทษ คุณคือคุณสมิธ พ่อของจิมมี่ใช่ไหม เจมส์สมิธพยักหน้าอย่างรวดเร็ว พูดว่า ใช่คุณหมอ ตอนนี้ลูกชายของฉันเป็นอย่างไรบ้าง แพทย์คนเดิมตอบว่า ตอนนี้อาการของจิมมี่ไม่ค่อยดีนัก ทุกด้านของเขามีสัญญาณของมะเร็งระยะสุดท้าย แต่ยังไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต เราเพิ่มเจาะเลือดเก็บตัวอย่างเรียบร้อย อีกสักครู่จะส่งเขาไปตรวจอย่างละเอียดที่ห้องปฏิบัติการอีกครั้ง เพื่อตรวจดูว่าการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็งในปัจจุบันของเขาเป็นอย่างไร เจมส์สมิธรีบถามอย่างกระวนกระวายใจ ขอโทษ ฉันขอถามหน่อย พวกคุณจะเริ่มจ่ายยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนให้ลูกชายฉันเมื่อไหร่ ในมุมมองของเจมส์สมิธ ยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนเป็นฟางเส้นสุดท้ายเพียงเส้นเดียวที่จะช่วยชีวิตลูกชายของเขาได้ในตอนนี้ การเจาะเลือดและทำซีทีสแกน เป็นเพียงการตรวจมะเร็งตามปกติ ซึ่งไม่มีผลในการรักษาแต่อย่างใด แพทย์ทั้งสองคนเข้าใจอารมณ์ของเจมส์สมิธ อธิบายว่า คุณไม่ต้องกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ ที่พวกเราต้องตรวจลูกชายของคุณอย่างละเอียด เพื่อให้เข้าใจสภาพร่างกายของเด็กตอนที่เข้ารับการรักษา ทางโรงพยาบาลจะได้รักษาและติดตามผลได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังใช้เพื่ออ้างอิงและเปรียบเทียบได้ด้วย หลังจากหยุดไปชั่วขณะ แพทย์ก็พูดอีกครั้ง พวกเราจำเป็นต้องเก็บตัวอย่างเลือดของเด็กไว้ก่อนจะให้ยา หลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนทั้งหมด จึงจะส่งเด็กไปที่แผนกรังสีวิทยา จากนั้นค่อยให้รับยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนวันละสองเม็ด เจมส์สมิธถามด้วยความประหลาดใจ รับยาวันละสองเม็ดหรือ ใช่ แพทย์พยักหน้าพูดว่า เมื่อพิจารณาว่าอาการของจิมมี่นั้นอยู่ในขั้นวิกฤตมาก พวกเราวางแผนที่จะให้เขาฟื้นตัวอย่างรวดเร็ว ภายในห้าวันแรกเขาจะได้รับยาวันละสองเม็ดทุกวัน หลังจากนั้นเมื่ออาการคงที่จึงค่อยลดปริมาณยาลงเหลือหนึ่งเม็ดทุกวัน จนกว่าเขาจะหายเป็นปกติดีและออกจากโรงพยาบาลได้ เจมส์สมิธค่อยถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก ลูกชายของเขาจะได้รับยาเม็ดเสริมสร้างจิ๋วส่วนวันละสองเม็ดเป็นเวลาห้าวันติดต่อกัน ดังนั้นรับประกันได้ว่าลูกชายของเขาต้องหายดีอย่างแน่นอน และบางทีเขาอาจจะลุกจากเตียงได้หลังจากห้าวัน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ เขารีบพูดด้วยความขอบคุณ ขอบคุณมาก คุณหมอ หมอยิ้มเล็กน้อยตอบว่า ด้วยความยินดี นี่คือสิ่งที่พวกเราสมควรทำ หลังจากนั้นเขามองดูเวลา พูดว่า นี่ก็ถึงเวลาส่งตัวไปยังแผนกรังสีวิทยา คุณสมิธ คุณจะมากับพวกเราด้วยไหม ตกลง เจมส์สมิธตอบตกลงโดยไม่ลังเล บทที่ ห้าพันแปดร้อยสิบ จากนั้นเจมส์สมิธจึงร่วมกับพยาบาลเข็นเตียงของลูกชาย ไปที่แผนกรังสีวิทยากับแพทย์ทั้งสอง หลังจากมาถึงแผนกรังสีวิทยา พยาบาลนำจิมมี่ที่นอนหลับหมดสติเข้าไปในห้องซีทีสแกน ซึ่งต้องใช้เวลาตรวจนานพอสมควร เจมส์สมิธค่อนข้างรู้สึกวิตกกังวล สิ่งที่เขาเป็นห่วงไม่ใช่ผลการตรวจว่าลูกชายของเขาจะมีอาการย่ำแย่เพียงใด แต่กังวลว่าลูกชายของเขาจะได้รับยาในวันนี้หรือไม่ ขณะที่เจมส์สมิธกำลังเดินออกจากห้องซีทีสแกน เว่ยเลี่ยงก็เดินเข้ามาในแผนกรังสีวิทยา เมื่อเจมส์สมิธมองเห็นเว่ยเลี่ยง รีบเดินตรงไปหาเขา พูดด้วยความนอบน้อม คุณเว่ย ขอบคุณมาก เว่ยเลี่ยงยิ้มพูดว่า คุณสมิธ คนที่คุณควรขอบคุณไม่ใช่ฉัน ในกรณีของจิมมี่นั้น เขามีอายุมากกว่าสิบปี อีกทั้งยังมาจากครอบครัวที่ร่ำรวย สิ่งนี้ไม่เป็นไปตามเงื่อนไขการรับเข้าโครงการทดสอบทางคลินิกของเรา โครงการนี้มีกฎเกณฑ์การให้คะแนนที่โปร่งใสและชัดเจน ฉันมีหน้าที่เพียงต้องปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นี้เพื่อกลั่นกรองรายชื่อเท่านั้น และฉันไม่มีสิทธิ์เกินกว่าขอบเขตของกฎเกณฑ์นี้แต่อย่างใด เจมส์สมิธอดไม่ได้ที่จะถามขึ้นว่า คุณเว่ย ไม่ทราบว่าพอจะบอกฉันได้หรือไม่ ฉันอยากรู้ว่าใครเป็นผู้มอบโอกาสให้แก่จิมมี่ในครั้งนี้ เว่ยเลี่ยงยิ้มพลางพูดว่า คนที่สามารถมอบโอกาสให้คุณสองพ่อลูกโดยไม่จำเป็นต้องใส่ใจกับกฎเกณฑ์ แน่นอนว่ามีเพียงผู้ตั้งกฎเกณฑ์นี้ขึ้นมาเพียงคนเดียวเท่านั้น และมีเพียงคนผู้นี้ที่มีอำนาจและคุณสมบัติอนุญาตให้เรารับจิมมี่เข้าโครงการได้ เจมส์สมิธถามด้วยความสงสัย แต่คุณเป็น ซี อี โอ เป็นผู้รับผิดชอบเรื่องทั้งหมดของจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนไม่ใช่หรือ เว่ยเลี่ยงพยักหน้าพูดว่า แม้ว่าฉันจะเป็น ซี อี โอ แต่ฉันไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริง เจ้าของที่แท้จริงนั้นคุณได้เคยพบหน้ามาแล้ว นั่นคือคุณเย่ เย่เฉิน คุณเย่ เจมส์สมิธอุทานออกมาด้วยความประหลาดใจ เขา ที่แท้เป็นเขา เขาเป็นเจ้าของที่แท้จริงของจิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอน ถูกต้อง เว่ยเลี่ยงตอบด้วยรอยยิ้ม จิ๋วส่วนฟาร์มาซูติคอนมีวันนี้ได้เป็นเพราะคุณเย่ ทุกอย่างจึงขึ้นอยู่กับคุณเย่เพียงคนเดียวเท่านั้น ขณะที่พูดเช่นนี้เขาพูดต่อว่า ใช่แล้ว ฉันลืมบอกคุณไป คุณหลินที่หูเลอฉีและพวกเพื่อนๆของเขาพบนั้นแท้ที่จริงแล้วคือคุณเย่เพียงแต่ด้วยเหตุผลส่วนตัวคุณเย่จึงไม่ได้เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงให้ทั้งสองคนได้ทราบบังเอิญคนทั้งสองก็ป่วยเป็นมะเร็งเหมือนกันคุณเย่จึงมอบโอกาสพิเศษนี้ให้กับพวกเขาสองคนเว่ยเลี่ยงหยุดไปครู่หนึ่งจากนั้นพูดต่อว่าเมื่อคุณเย่นึกถึงคุณและจิมมี่จึงถือโอกาสนี้ให้หูเลอฉีโทรไปหาคุณเจมส์สมิธเบิงตากลมกว้างกล่าวพึมพำว่าที่แท้คุณเย่เป็นเจ้าของที่แท้จริงของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนไม่น่าแปลกใจเลยในวันนั้นฉันจึงเห็นเขาที่ศูนย์วิจัยทางวิทยาศาสตร์ของกลุ่มตระกูลเฟยแม้แต่ตัวคุณหนูเฟยยังแสดงความเคารพต่อเขาอย่างยิ่งเมื่อคิดถึงว่าด้วยความเย่อหยิ่งและอวดดีของตนเองเป็นเหตุให้ดำเนินการผิดพลาดเรื่องของจิ๋วซวนฟาร์มาซูติคอนแต่เย่เฉินกลับมอบโอกาสรอดชีวิตแก่จิมมี่ในครั้งนี้สิ่งนี้ทำให้เขารู้สึกขอบคุณเย่เฉินเป็นอย่างมากดังนั้นเขาจึงเอ่ยปากถามเว่ยเลี่ยงโดยไม่รู้ตัวว่าคุณเว่ยไม่ทราบว่าฉันพอจะมีโอกาสได้พบหน้าคุณเย่สักครั้งหรือไม่